สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีมุมกวงอยู่บ่
เห็นหมด ไปตลาดมาก็ได้มาแวะร้านแวะตะเมก น้ำห้อนลวกเพิ่นเมื่อคืนแม่เพิ่นโทรไปเลยมาจอบร้าน ก็ได้นี่แหละไปตลาดก็ได้ก็ได้ยังเล็กๆน้อยๆหอมรวมอันนี้จะมาไว้ วันหามีเห็ดลาบเห็ดก้อยเนาะ อืม หมากเล่นเศร้าบาท อันนี้สิบบาท มะเขือเศร้าบาทสิบพันกีบ <laughs> ปลาแดกหนึ่งกิโลเศร้าหาพันกีบ สี่สิบห้าบาท เด็กกระเทียม เศร้าบาท
ขอขอในสองหัว
เอาเอาโลด
กระเทียมเบิด
ผักนางตูสิบบาท
ยังบ่ได้ไปตลาด
สองหมัด สองหมัดสิบบาท เอาไว้ออม ก็ได้อันนี้ ได้ไข่ ห้างห้างเศร้าพันกีบ
ลุกแล้วลุกแล้ว
สุกแล้ว เศร้าหน่วยอันหกหน่วย เศร้าพันกีบ สามหน่วย สามหน่วยสิบพันสามหน่วยเศร้าบาท ไปห่างๆนะ ก็ได้หูอีกได้ถึงหู หูงัว จะมาใบก้อยอีกแซ่บหมดนะแซ่บหมดนะเพราะว่าก้อยมันนะแซ่บแซ่บ ก้อยหู ครึ่งกิโลสามสิบพันกีบหกสิบบาท
ให้ยังเด้
แล้วก็ผักกาดซ้อมสองมัด เก้าบาท
คือเหี่ยวๆเนาะ
ซื้อแล้วมันเขาเลิกตลาดหมดเลยเด้ ไปสวยแล้วก็ได้แบบนี้แหละ
มัดเท่าไรห้าพัน
มันหาพัน
ไปซื้อมัดสิบพัน
สองมัดสิบพัน เก้าบาทสามนี้สิบพัน
บ่แต่ว่ามันเป็น สอในเนาะสอ
คอยซื้อน้ำไม่แขกหัน
สอมันสั่นบ่ได้สอยาวเลยเนาะ
ยอดซ้ำนี่
เออยอดใหญ่ๆสิบพัน
ยอดใหญ่ๆเมื่อวานนั้นนางแขก มัดหาพันคือกันอันนั้นก็ได้ คอยซื้อเมื่อวานสองหมด
บางเทื่อก็ห้าพันบางเทื่อก็สิบพัน
มันเป็นบางมือ อันนี้ก็ ผักซีสามมัดสิบบาท สามมัดอันนี้ สิบบาท น้อยออมเนื้อใส่มะเขือแหน่
ให้ขนาดยังให้
ห้ายังอีกเลยนะ อันนี้ก็เศร้าบาทบางนาวนี่ก็ยังแพงอยู่นะ
อยากนอนวะจัก
อืมเมื่อท่านี้รายการแม่มอนไปตลาด
กำลังเสือบนอนแหละ
มาแวะลูกแวะหลาน อืม ย่านเพิ่นว่าว่าไปจอบเบิ่งย่านว่าตีนเพิ่นโพงไอ้นี่รอหั่นนะ จะถอดส่งเลย ย่างมาเลยเอ้าไปสิถอดส่งเลยบัดนี้
โหด
มาเบิ่งด้วยตีนมาให้แม่เบิ่งตีนด้วย
บ่ได้อยากใส่
เบิ่งตีนหันย่างเย็บเขียวเย็บเขียวอยู่หันเบิ่ง เบิ่งเบิ่งอีแม่เบิ่งด้วยตีนบักหลาเบิ่ง อันนี้ นี่ตีนเบิ่งนี่เลยเพิ่นเอาจุ่มลงน้ำร้อนนะ เฮ้ยเอื้อยสิเจ้าน้ำอาบผู้น้องเอาตีนไปลอง อืมว่ามันอุ่นอาบได้หรือบ่ในนั่นบ่
โอ้ยใครล่ะวะแต่ละเถื่อนะมันโตนต่วงเราได้ไหม
ฮะ อืม ฮะ
มันโตนลงคันซามต่วงเลยคอยเจ้าแล้วนะ
เพิ่นมักอาบน้ำ
อืม มักอาบแสงอุ่น
เออ
นอนเป็นชั่วโมงจังได้เอาจังลุกมา
อืม
อู้โจมออกมาก็ไปลงแสคือเก่าโจมมาก็ไปลงแสคือเก่า
เพิ่นบ่แคะน้ำเนาะ
เอาน้ำอุ่น
เออ น้ำเย็นก็บ่บ่แคะ
แขะได้น้ำเย็นนะให้น้ำเย็นนะ
ข้าวนี่นะ อย่าไปเฮ็ดเขาอีแม่หูหูลูกหู
บ่มีขนมซ้ำเนาะ
หูง่วงลืมซื้อขนมมาให้มาแก้มแดงแดง
โทรให้อันอีทองเอาขนมมาให้น้องก่อน
แก้มกระแดงสีชมพู แดงสีชมพูแก้มกระแดงสีชมพู
เพิ่นมีขนมยังไหนนะฮะยังเบิ่งตามก่อน
อืม ลืมซื้อขนมมาให้แล้วยายก็ได้ เก็บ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  เอ้ยสิบพันบ่ได้บักหลาคำแพง อืม
ยังไม่ได้
มึงก็ไม่มอนก็ซื้อน้ำมะพร้าวมาก็ลืมกินเบิ่งนะกว่าในใจนะซื้อมาก็หอยไปเซ้ยอยู่นี่ ทงหนึ่งเลยสี่สิบบาท เบิ่งมังมี่เพิ่นนี่สุกแล้วไปจักอ้นมังมี่นี่อ้น คือตาตีเลยสีตาเลย
แล่นแล้วใครแน่แล้ว
โอ้ยสีตาเลย ตัดเอามาบ่มซะมันตีตาเลย โอ้ทั้งเทิง
สองแก้ว
มีเพิ่น เฮ้ยปงอีกแล้วเอาก่อน สิไปแกงตื่มใส่ในเฮือน ลืมซื้อน้ำยานางแล้วไปตลาดนะ มันสิแกงหน่อไม้เพิ่นลืมซะ เฮ้ย เอาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันก็แก่ซื่อๆ อืม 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 หน่อไม้เลี้ยงน้องหน่อไม้เลี้ยงน้อง มาตื่มใส่ในเฮือน ล่มเด้อบักละล่มเด้อคำแพง คำแพงก้นโถแข็ง <coughs> นี่ ใน ในกำหนึ่ง เออนี่เด้เกือบลืมเห็น อยู่เฮือนนะต้มแล้วขั้นแกงก็ได้ผู้ผู้ที่แกงได้ถ้วยใหญ่หนึ่งนะอยู่เฮือนนะ โอ้ยตลาดก็เขาเลิกเลยสวยเลย บ่ได้เลยน้ำยานางเลย สิได้หาเก็บเอาแล้วบาดนี้ อืม
นางบ่แม่
เออ
อย่าให้ผัวเอาปีเอาให้
อยู่นาง โคนเศร้าเจ็บแล้วเนาะบ้านนี้เนาะเศร้าเจ็บแล้วบ่ดีใจแล้วโมขึ้นให้เดี๋ยวตีนเพิ่นนี่ตีนเพิ่นโพงนี่นี่บ่ดำๆนี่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 ตีนเพิ่นอืมหายอากบ่เมื่อคืนนี่ฮะบ่ได้นอนบ่คืนนี่หายอากบ่บัดนี้ก็สิพากันตำเมี่ยงหัวสิงไข่กินหมักเดือเด้อพี่น้องสาวอ่นเพิ่นตำแม่คิดอยากว่าตำเมี่ยงหัวสิงไข่กินน้าอ่นบ่ส่วนลูกตำเมี่ยง
คือบ่อันนั้นคือแห้งๆแม่เอ้ย
ฮะ
<laughs> คือมันแห้งๆขนาดเห็นบ่นี่
หัวสิงไข่ฮะ
มะขามเปียกเด้ออ้นเด้อมะขามเปียกเล่นเด้อ
เอาเจ้าบ่ตำผักบัวใส่น้ำ
ฮะ
ตำผักบัวใส่น้ำ
ข่อยบ่ทันใส่อันมักเล่น
ผักบัวผักหอมป้อมตำใส่อืมมัน
เล่นมะขามเปียกผักบัวเนาะ ผักบัวเนาะ
มันสุ่มอืม
เออมันสุ่ม
ใบผักบัวปิดใส่โลดตำพร้อมกันนะ
มีสวนไปผักบัว
เอามาตำใส่กันโลดนะมันจะบ่แห้งเอาตอนใส่ในเด้อปลาแดกนะบ่ได้จีดจีดตอนปลาแดกแซ่บตำบักเดือตำมันจะไข่กินกับบักเดือหาตอนตัวมันจีกง่ายๆเด้อปลาแดกตอนน้อยใหญ่พวกนะหาปลาแดกตอนน้อยน้อยๆผู้ได้จีกนะเออเออเออแต่นั่นนี่แหละเออมาพี่น้องตำเมี่ยงบัดนี้
อืมแซ่บเว้ย
ตำเมี่ยงหัวสิงไข่เด้อแซ่บแซ่บ
แซ่บอ่ะ
<laughs>
แซ่บนะ
แซ่บมาเด้อมาเด้อลูกหลานมาทุกผู้ทุกคนเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเพื่อนมิตรสหาย
มันบ่อันนั้นมันบ่ผ่านแห้งหนักอืมครับมัน
มักเดือนี้แล้วมันบ่ผาดแหง
มันบ่ผ่านแห้งมันแซ่บ
มันแซ่บมักเดือนี่นะ
อืม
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 ยังเออเบิ่ง
หางของใครมัน
จงไปเบิ่ง
ตัดออกทำนั่นแหละพอดี
โหนบักใหญ่
แล้วเบิ่งบามันแตกใหม่
อืมถูกเอง
ปรุงไว้ไวอีกเนาะ
เป็นมันจะเตี้ยเขาบ่
ง่ายไว้
อืมง่ายไว้
ง่ายไว้คงเหลือ
ใหญ่ไวกว่าเดือนเนาะ
แซ่บเนาะ
มันหวานเนาะ
ตอนข่อยมาอยู่มาซื้อดินต้นมันยังสำแขนข่อย
สามปีหนึ่งได้นี่
คือแล้ว
ตัดในนั่นออกเลยพอดีแบบนี้มาสูง
อืม
เสียหมองว่าติดหัวโพดนะ
เกิดมันจะเตี้ย
อืม
ไก่หัว
ของมันก็
อืมปลูกไว้เนี่ยทำ
อยากจ้างเด้ออ้นเขาว่าเนาะ
แล้วเนี่ยทำ
อืม
มันแป้งหัวโพด
ต้นอะไรพอดี
ผักกระเดา
อืมระยะไกลทำเนี่ย
อืม
ดอกมันออกได้ค่ะมีดอกอยู่เทิงพอได้
เขากระเดานะ
อืม เขาซื้อมันมาหลายเลยมันนี่ก็
จางบอกคนละว่าเข้มนะ
ค่อยว่า
พอดี
จะจ้างบ่
หึ
เฮ้ยบ่เฮ้ยบ่หากระตู้แก้วบ้านมา
พอดี
จะเข้มเหรอ
บ่
อืม อืมกิน
ที่ชอบไปแหลกใจพอดี
ทำผสมประเด็กกัน ต้องงั้นต้องไปซื้อกาแฟนมก่อน ไปเซเว่น
ถือใช่
เซเว่น
อืมขอกะสิผาก
เออ
อืม
เก้าพัน
เซเว่นที่ไปพัน
อืม อืม
เอสเปรสโซ่เอาน้ำแข็งสักครึ่งหนึ่งเก้าพันกะ
เอาน้ำแข็งใส่เครื่องหนึ่งบอกมัน ทองเอ้ย
ก็บอกหรือเปล่า
ทองอาบน้ำ
อยู่ห้องน้ำมาอย่างนี้แล้ว
แล้วก่อน
แล้วเลยที ปลาตัว
เผ็ดบอก
อืมเพชรอยู่ไหนเนาะไอ้หมอนเนาะ
เขามากินกับข้าวแล้วตามมือเชียงไข่
ระวัง เออปลาตัว
อืมเนาะ
อยากว่าอยากว่าข้าวเหนียวจ้ำรส
อืมนึ่งข้าวห้อนๆจ้ำ
คันเรือสิแบ่งมากินเนาะ กินกับข้าว
อืม
ข้าวเหนียวมันห้อนตุ้ยเนาะไอ้หมอน
อืมปิ้งปลาน้ำเนาะ
พักหลายๆเออมีปิ้งปลาน้ำ
อืม
แซ่บเลย
พอมากินกับต้ม
แซ่บ
แบ่งไว้ไหม
ไข่
แบ่งไว้ไหมเอาถ้วยน้ำมาแบ่งไว้
โอ้ย
กินซะก่อนกินบ่หมดเลยจังเอา
บ่มันเป็นของเรือมันโหแซ่บ
เฮ้ย แนวกินนะ มันบ่หมดดอกอันนี้ก็ได้
บ่หมดหรอกบ่หมดยัง
อืม ไปแบ่งเอา
อืมอืม จอนปลาแดกร่นหักแล้ว อืม อีก
แต่ต้นใหญ่โพดนะ
แซ่บตอนนั้น
อีกอย่างต้นใหญ่
มันนัวเนาะ
อืม
อืม
แบบไป
ลุงคุณ
แม่อันนั้นเมื่อเชียงควงอีกแล้วบ่
มาแล้ว
อืม แม่อี
คนที่หลักหลักถวยน่ะ นางแขกไปเห็นอยู่เฮือนเราผม เรา เราว่าคนที่หลักมาขายให้เราเราอะ เราก็คืนอีแขกมันนี่แค่อยู่เฮือนเรา
เป็นยังไง
เออ
เราก็เลยคืนในอีแขกมันนี่
เพื่อนลงคูณนะ
บ่เฮือนนี่นะอินเนี่ย
อืม
เลยซื้องัวซื้อควายเนี่ย เลยอีแขกเบิ่งเอาเลยถ้วยเฮาเสียนี่คือถ้วยเฮาอีแขกว่า อืมคนที่หลักมาขายให้ข่อย
เออหลักอะไรนี่ไปขายให้เรา
นั่นน่ะ หลักในเฮือนเราเออ
เออ
สิบใบมีแต่ใบงามๆอีแขกข่อยก็เอาคืนบ่เนี่ย
ไก่คอยเสีย ไก่แม่อุ้มไปยัง
ข่อยก็หมดปลาบ่อหนึ่ง มันได้เห็นได้เห็นคนได้หักภาพมันมันอยากมัวๆได้เห็นได้มันมานั่งทามันเป็นน้ำออกนั่งทาเอาปลา มันได้คลิปหนึ่งอยู่ในนี้
เป็นน้ำออกข้างใน
เออ แห้งหมดเลยมันเป็นน้ำออกฮะ มันหลักปลาน่ะ เออ คนที่หลักน่ะ
อืม คนละวันละปลานั่นปลานี่นี่เนาะ
ปลาอยู่นี่นี่
อืม
ปลาดุกเจ้าทำขายมักงัง มันไปหมดเลย ไข่ไก่พร้อมยังพร้อม กล้องวงจรนั่นเห็นนะมันบ่จือหน้ามัน มันเป็นมัวๆนะมันมืดนะคน
อืม
มีกล้องก็ต้องแม่มันไฟมันจึงแก้มันจึงเห็นเขาเนาะ
อืม
อืมเห็ดมืดใจวันเห็ด
ไปสละเซลเนาะ
เนาะ ขนาดเพื่อนจะจีกันเขายัง
กล้องข่อยนั้นบ่เห็นฮอดพุ่นเพราะว่าเห็นอยู่มันมันมีแต่ต้นไม้บัง
บ่เห็น บ่เห็นของเจ้านะ
ต้นไม้บังเลย
บ่เห็นดอกของเจ้านะ
มันจะหนาเฮือนข่อยแล้ว
หน้าเฮือนเจ้านั่นเห็นคนจะหลับเข้ามามันก็บ่เข้าแต่มันเข้าทางขางนะ มืดตื้อๆอะไรมันเข้า
ขนาดแปะๆอย่างนี้
อืม
เขาจะไปหูมือเนาะ
อืม
เอายามแบบคนนอนหลับ
เอาสามโมงครึ่งมันเข้ามา
อืมยามคนหลับนอนดี
มีหดเวลาเลยนะเห็นมันมาเนี่ย ไปแจ้งความไว้แล้ว ไม่ได้มันเข้าหูดังเตะ
ตักไปขึ้นไปได้ฟ้าสมัคร
เออมันลงคอได้นะมันลงอันนั้นได้นะหลอดลม
แก้เกลือมา
คอแห้งไปแล้วกันมันลงหลอดลม
แสบคอเลย
ทาครีมเลยเหรอแห้งไปแห้งไปหนาของเจ้าเนาะ มันยังท่าว่าเจ้าหนาอ้น
ผ้าถือมันละ
ท่าเขาถอดก็เลย
ผ้าช่างไปผ้า
ทำอะไรทาเหรอ ไม่คอยเลยแหละอืม
หายจะกี้อย่างเดียวค่อยว่า
มันจะบอก อืมผ่าก็เห็นอยู่นะ เกี่ยง
คอยอยู่ที่ชัดเจนเลยดี
อืม ของเจ้าคนขาว คอยละคนดำ อืมมันก็เห็นคักเลยเห็นคักเลยของเจ้านะของเจ้าคนขาวอ้นคอยละคนดำมัน อืม ก็แม่กินขนมบ่ทะ เอาหลอดลม
โอ้ย สมัคร สมัครทำหัวจุไทย
ที่นั่งบอกกันนะ
สมัครขักสมัครเลย
สมัครคักสมัครแน่คือคอแหบเลยจะ
เออ
มันเข้าอันนั้นเลยหาหลอดลมเนี่ยนะ
อืมแสบข้อขนาดเลยเดี๋ยวนี้
ใช่ได้ มันเพชรไปได้ห้างกระเด็ดอ่ะ
เอาคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
สมัครคักแค้นโอเคบาย
อืม